สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตนะครับ พื้นที่ที่เราจะมาคุยกันสบายๆ ถึงหนังสือ ถึงงานเขียนที่เป็นเหมือนสวนให้ชีวิตเราได้พัก ใคร่ครวญ แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือเล่มหนึ่งครับ ที่แค่ชื่อก็ชวนให้เราหยุดคิดแล้วนะ เพลงเอกภพของคุณเสกสรรค์ประเสริฐกุล ซึ่งการคุยของเราวันนี้จะพิเศษหน่อย คือเราไม่ได้แค่อ่านหนังสือเล่มเดียว แต่ว่าไปรวบรวมข้อมูลมาจากหลายแหล่งเลย ทั้งจากบล็อกของนักอ่านตัวจริง แล้วก็มีบทวิเคราะห์เชิงวิชาการด้วย เพื่อให้เห็นภาพจากหลาย ๆ มุมที่สุด เป้าหมายก็คืออยากจะสำรวจดูว่า เอ๊ะ อะไรคือเสน่ห์ของงานเขียนชิ้นนี้ และทำไมงานของคุณเสกสรรถึงยังคงสำคัญกับแวดวงวรรณกรรมไทยมาตลอด
ใช่เลยค่ะ แล้วมีมุมหนึ่งที่น่าสนใจมากที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ ก็คือเพลงเอกภพเนี่ย มันไม่ใช่แค่งานเขียนธรรมดาธรรมดา แต่ว่านักวิชาการบางกลุ่ม มองว่ามันเป็นการสร้างสรรค์วรรณกรรมนิราศในรูปแบบใหม่ ที่แบบน่าสนใจมากเลยค่ะ
โอ้โห แค่เกริ่นมาคำว่านิราศสมัยใหม่นี้ก็น่าคุยแล้วนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมอยากเริ่มจากภาพภาพหนึ่งที่ผมว่ามันทรงพลังมาก ไปเจอมาจากบล็อกที่ชื่อกะวกาครับ เขาเล่าถึงเหตุการณ์ในงานสัปดาห์หนังสือ คือมีชายสูงวัยคนหนึ่งเดินมาที่บูธแล้วถามหาหนังสือของอาจารย์เสกสรร แล้วก็พูดประโยคสั้นๆขึ้นมาว่า ผลงานอาจารย์ต้องซื้อไม่ต้องคิดมาก คือประโยคนี้มันติดอยู่ในใจผมเลย
อืม เป็นประโยคที่เรียบง่ายมากเลยนะ แต่ว่ามันสะท้อนความไว้วางใจที่แบบสั่งสมมานานมาก มันไม่ใช่แค่การซื้อหนังสือแล้วค่ะ แต่มันคือการซื้อประสบการณ์ทางความคิดที่เขามั่นใจว่าจะได้รับ
จริงด้วยครับ มันทำให้ผมสงสัยขึ้นมาเลยว่า อะไรที่สร้างความผูกพันที่เหนียวแน่นขนาดนี้ขึ้นมาได้
ถ้าเราอยากเข้าใจจุดนี้จริง ๆ นะคะ เราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูที่ตัวตนของผู้เขียนเอง ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจงานเขียนของเขาได้ลึกขึ้นมากเลย คือหลายคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า คุณเสกสรรประเสริฐกุลท่านเป็นอดีตผู้นำนักศึกษาในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา แล้วหลังจากนั้นก็เคยเข้าป่าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยด้วย มีชื่อจัดตั้งว่าสหายไทย
เส้นทางชีวิตนี่เข้มข้นมาก ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชกโชนจริง
เข้มข้นมากค่ะ และนี่แหละคือหัวใจสำคัญเลย ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านการต่อสู้ทางการเมือง การเดินทาง การเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้ สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ประวัติส่วนตัว แต่มันกลายเป็นวัตถุดิบสำคัญ ที่กลั่นออกมาเป็นแก่นเรื่องหลักในงานเขียนของท่าน
ๆ อ๋อ
ใช่ค่ะ คือแก่นเรื่องที่ว่าด้วย การเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของชีวิต ซึ่งมันก็ตอบคำถามเรื่องความไว้วางใจของนักอ่านคนนั้นได้ดีเลย เพราะงานของท่านไม่ได้มาจากจินตนาการ แต่มาจากชีวิตที่ผ่านการเคี่ยวกรำมาจริง
พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยครับว่า น้ำหนักของตัวอักษรมันมาจากน้ำหนักของชีวิตจริง ๆ ซึ่งมันก็เชื่อมมาถึงตัวหนังสือ เพลงเอกภพได้พอดีเลย ผมขออ้างจากคำโปรยปกหลังที่เจอใน Goodreads นะครับ เขาเปรียบเปรยไว้สวยงามมาก
น่าสนใจค่ะ ว่าไว้อย่างไรบ้างคะ
เขาเขียนว่า ใช่หรือไม่ว่าชีวิตเป็นดั่งโน้ตดนตรี ซึ่งลำพังตัวเองย่อมไม่อาจประกาศท่วงทำนองใด ต่อเมื่อค้นพบที่อยู่ในบทเพลงแล้ว จึงได้รับมอบความหมายแห่งการดำรงอยู่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแนวคิดที่ว่า ในเอกภพมีเรา ในตัวเรามีเอกภพ แค่อ่านแค่นี้ก็ชวนให้เราตั้งคำถามกับตัวเองแล้วนะครับว่า เราเป็นโน้ตตัวไหนในบทเพลงของจักรวาลนี้
ประเด็นนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะแนวคิดที่ลึกซึ้งแบบนี้ มันไม่ได้ลอยลอยอยู่เฉยๆ มันน่าสนใจขนาดที่มีคนนำไปศึกษาอย่างเป็นระบบเลยนะคะ มีวิทยานิพนธ์ชิ้นหนึ่งชื่อว่า วรรณกรรมบันทึกการเดินทางของเสกสรรค์ประเสริฐกุล ในฐานะนิราศสมัยใหม่ ซึ่งเพลงเอกภพก็เป็นหนึ่งในเล่มที่ถูกนำมาศึกษาด้วย
โอ้โห มีการศึกษาลงลึกกันขนาดนี้เลยเหรอครับ แสดงว่างานของท่านนี่มีมิติที่ซับซ้อนจริง ๆ แล้วผลการวิจัยเขาว่ายังไงบ้างครับ
ผลการวิจัยชี้ชัดเลยค่ะว่า งานเขียนกลุ่มนี้ของท่านเนี่ยมีองค์ประกอบของนิราศสมัยใหม่ อย่างสมบูรณ์เลย ซึ่งนี่คือประเด็นที่แบบพลิกมุมมองของเราได้เลย เพราะปกติเวลาเราพูดถึงนิราศเราก็จะนึกถึงกลอนของสุนทรภู่ใช่ไหมคะ ที่คร่ำครวญถึงคนรัก แต่งานวิจัยนี้บอกว่างานร้อยแก้วอย่างเพลงเอกภพก็จัดอยู่ในขนบของนิราศได้เหมือนกัน
น่าสนใจมากครับ แต่ผมก็ยังมีคำถามอยู่นะ พอพูดถึงนิราศภาพจำของคนส่วนใหญ่ก็คือกลอนที่แต่งถึงคนรักที่ต้องจากมา แล้วนิราศสมัยใหม่ในงานของเสกสรรค์ประเสริฐกุลเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงครับ มันต่างจากที่เราคุ้นเคยกันยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และเป็นหัวใจของเรื่องที่เราคุยกันวันนี้เลย จากงานวิจัยชิ้นนั้น เขาสรุปลักษณะสำคัญของนิราศสมัยใหม่ในงานของท่านไว้ สาม ประการหลักๆนะคะ ประการแรกเลย คือการเปลี่ยนจากการคร่ำครวญสู่การใคร่ครวญและปัญญา
จากคร่ำครวญสู่ใคร่ครวญหมายความว่ายังไงครับ
คือมันไม่ใช่แค่การพรรณนาถึงความทุกข์ความเศร้าอย่างเดียวค่ะ แต่มันคือการใช้ความทุกข์หรือความรู้สึกพลัดพรากนั่นแหละ เป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของการพิจารณาตัวเองและโลกอย่างลึกซึ้ง จนนำไปสู่การเกิดปัญญา พูดง่ายๆ ก็คือความทุกข์ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้เกิดการเดินทางทางความคิด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนไม่ใช่แค่การนั่งเสียใจว่าฉันสูญเสียอะไรไป แต่เป็นการตั้งคำถามว่าการสูญเสียนี้สอนอะไรฉันบ้าง
ถูกต้องค่ะ เป็นการเปลี่ยนมุมมองต่อความทุกข์ไปเลย ประการที่ สอง คือการเคลื่อนที่หรือ movement ซึ่งในงานของท่านมันจะซับซ้อนกว่านิราศโบราณ เพราะมันมีการเคลื่อนที่ของพื้นที่ คือการเดินทางจริง ๆ ไปตามที่ต่างๆ และการหมุนของเวลา คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สองอย่างนี้แหละค่ะที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดสภาวะพลัดพราก
พอพูดแบบนี้แล้วผมว่ามันลึกซึ้งกว่าเดิมอีกนะ การพลัดพรากในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงการจากลาคนรักอย่างเดียว แต่อาจหมายถึงการพลัดพรากจากตัวตนในอดีต หรือจากอุดมการณ์ที่เคยยึดมั่นด้วยหรือเปล่าครับ
เป็นการตีความที่เฉียบคมมากค่ะ ใช่เลย การเดินทางของเวลาทำให้เขาต้องจากลากับสหายไทยในอดีต และการเดินทางของพื้นที่ก็พาเขาไปเห็นโลกที่กว้างกว่าเดิม ทั้งสองการเคลื่อนที่นี้มันทำงานประสานกัน
ครับ และประการสุดท้ายล่ะครับ
ประการสุดท้ายคือการพรรณนาธรรมชาติค่ะ ในนิราศโบราณธรรมชาติอาจจะถูกใช้เปรียบเทียบกับความงามของคนรักใช่ไหมคะ แต่ในงานของเสกสรรธรรมชาติมีบทบาทที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก ธรรมชาติไม่ได้เป็นแค่ฉากหลังสวยๆ แต่ทำหน้าที่เป็นเหมือนสื่อกลาง หรือเป็นคู่สนทนา ที่เชื่อมความรู้สึกทุกข์ข้างในไปสู่การตกผลึกทางความคิดและปัญญา
สวยเพื่อความสุนทรีอย่างเดียว แต่เป็นการใช้ภาษาพรรณนาธรรมชาติเพื่อพาเราไปสู่ความคิดที่ลึกซึ้งขึ้นนั่นเอง
ตรงประเด็นเลยค่ะ ตัวอย่างที่ชัดๆ เลยคือเวลาท่านเขียนถึงการเดินทางในทิเบต ท่านไม่ได้แค่บรรยายว่าภูเขาหิมาลัยสวยและยิ่งใหญ่ แต่ท่านใช้ภาพความเว่องวางของทิวเขา มาสะท้อนความรู้สึกเล็กจ้อยของมนุษย์ และจากจุดนั้นเองที่ท่านตั้งคำถามถึงที่ทางของตัวเองในจักรวาลอันไพศาล นี่แหละค่ะคือการใช้ธรรมชาติเป็นสื่อกลางสู่ปัญญา
เห็นภาพชัดเจนมากครับ แต่ก็มีคำถามผุดขึ้นมาเหมือนกันนะ ว่าการตีความแบบนี้บางทีอาจจะมีคนมองว่ามันเป็นการขยายความหมายของคำว่านิราศจนกว้างเกินไปหรือเปล่า อะไรคือเส้นแบ่งระหว่างบันทึกการเดินทางเชิงปรัชญากับนิราศสมัยใหม่ที่เราคุยกันอยู่ครับ
อืม เป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากค่ะ ดิฉันคิดว่าเส้นแบ่งที่ชัดที่สุดน่าจะอยู่ตรงจุดเริ่มต้นของการเดินทางค่ะ คือบันทึกการเดินทางทั่วไปอาจจะเริ่มจากความอยากรู้อยากเห็น แต่นิราศสมัยใหม่ในแบบของเสกสรรค์ประเสริฐกุล มักจะเริ่มต้นจากสภาวะของการพลัดพราก หรือความรู้สึกแปลกแยก มันคือการเดินทางที่เริ่มต้นจากความทุกข์ หรือคำถามใหญ่ในใจ ไม่ใช่แค่การออกไปเที่ยวเฉยๆ
เข้าใจเลยครับ พอเราคุยเรื่องโครงสร้างที่ลึกซึ้งแบบนี้แล้ว มันก็ทำให้นึกย้อนกลับไปถึงมุมมองของคนอ่านทั่วไป ในบล็อกกับว่ากาที่ผมเล่าไปตอนต้น เขาไม่ได้ใช้คำศัพท์วิชาการอะไรเลย แต่เขาบรรยายประสบการณ์การอ่านงานของท่านไว้อย่างเรียบง่ายว่า เหมือนการได้สนทนากับผู้ใหญ่
เป็นการเปรียบเทียบที่สรุปหัวใจของงานเขียนท่านได้ดีที่สุดเลยค่ะ สิ่งที่เราคุยกันเรื่องนิราศสมัยใหม่ มันคือโครงสร้างเบื้องหลัง แต่ผลลัพธ์ที่ผู้อ่านสัมผัสได้ก็คือความรู้สึกเหมือนได้คุยกับผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นแหละ ความโดดเด่นของงานเขียนท่านคือการผสมผสานระหว่างบันทึกการเดินทาง เข้ากับปรัชญาชีวิตได้อย่างกลมกลืนมาก มันเลยไม่ใช่แค่การเล่าว่าไปไหนเห็นอะไร แต่คือการเล่าว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันกระทบความคิดข้างในอย่างไร
และบทสนทนานั้นก็ยังร่วมสมัยอยู่เสมอเลยนะครับ ในบล็อกเดียวกันยังหยิบยกข้อความที่อาจารย์เสกสรรเคยเขียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบห้า มาให้อ่านด้วย ท่านเขียนว่าชีวิตคนเราถ้ายังค้นหาตัวเองไม่พบ ก็ย่อมไม่อาจตอบได้ว่าอะไรคือคำตอบที่ถูกต้องสำหรับสังคม ผมว่าประโยคนี้คมคายมาก แล้วมันก็แสดงให้เห็นว่าแนวคิดเรื่องการค้นหาตัวเองนี่อยู่ในงานของท่านมานานจริง ๆ
และประโยคนี้ยังเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์เลยค่ะ มันเชื่อมการเดินทางภายใน คือการค้นหาตัวเอง เข้ากับการเดินทางภายนอก คือการแสวงหาคำตอบให้สังคม ซึ่งสะท้อนชีวิตของท่านโดยตรง จากนักกิจกรรมที่พยายามเปลี่ยนสังคม กลับมาสู่การเดินทางเพื่อเข้าใจตัวเอง ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ งานเขียนของท่านจึงสื่อสารกับคนอ่านได้หลายระดับ ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเดียวกัน หรือคนรุ่นใหม่ที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้น เพลงเอกภพและงานเขียนอื่น ๆ ของท่าน จึงเป็นเหมือนวรรณกรรมที่บันทึกการเดินทางจากความทุกข์ไปสู่ปัญญา ซึ่งเป็นแก่นสากลที่ใคร ๆ ก็เข้าถึงได้
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมจากการคุยกันวันนี้ได้ว่า เพลงเอกภพไม่ใช่แค่หนังสือบันทึกการเดินทาง แต่เป็นวรรณกรรมที่นำเสนอการเดินทางภายในจิตใจ โดยหยิบยืมขนบของนิราศมาตีความหมายใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย เป็นการเปลี่ยนการคร่ำครวญถึงความทุกข์ ให้กลายเป็นการใคร่ครวญเพื่อแสวงหาความหมายของชีวิตในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้
เป็นบทสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ และก่อนจะจากกันไป ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อสังเกตเล็ก ๆ ชวนให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
เชิญเลยครับ
จากที่เราคุยกันว่า งานเขียนของเสกสรรคือการเดินทางจากความทุกข์ไปสู่ปัญญา โดยมีธรรมชาติและการเคลื่อนที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ และอยากชวนตั้งข้อสังเกตว่า ในชีวิตของเราเอง เวลาที่เราต้องเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะด้วยการเดินทางไกลจริง ๆ หรือเป็นแค่การเคลื่อนผ่านของเวลาที่พรากเราจากวันวาน เราจะสามารถใช้สิ่งรอบตัว เพื่อฟังเสียงข้างในและทบทวนตัวเองจนสามารถค้นพบท่วงทำนอง หรือความหมายในบทเพลงชีวิตของเราเองได้อย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตในครั้งต่อไป สวัสดีครับ